นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับ ทุกท่าน อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง คอสตูมแมน หรือมิสเตอร์มาสคอตนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องราวของคอสตูมแมนกัน ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์และกดติดตาม ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปดูกันได้เลยครับ ในวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2018 trevor henderson ได้โพสต์ภาพ คอสตูมแมน สัตว์ประหลาดปริศนา จากภาพนั้นมีสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ ยืนอยู่กลางถนน สูงราวๆ 2 เมตร ซึ่งมีขนาดสูงและตัวใหญ่ ตัวของมันนั้นมีขนปกคลุม และดูตรงพื้นบริเวณใกล้เคียงกับมันนั้น ดูเหมือนมีร่างของมนุษย์ที่ไร้ซึ่งวิญญาณอยู่ใกล้ๆมัน สถานที่ในภาพดูเหมือนว่าจะเป็นถนนแห่งหนึ่ง ที่ดูแล้วไม่มีใครใช้งานมาค่อนข้างเป็นเวลานาน หรือในชนบทบ้านเรานั่นเอง และเรื่องราวของมันได้มีคนออกมาเปิดเผยเป็นเรื่องราวที่ชวนสยองเลยทีเดียว เรื่องราวของมันเกิดขึ้นณสวนสนุกแห่งหนึ่ง สวนสนุกแห่งนั้นในตอนที่เปิดใหม่ เป็นสวนสนุกที่โด่งดัง และมีคนมาเที่ยวอย่างมากมาย แต่ในภายหลังสวนสนุกแห่งนี้ก็ถูกลดความนิยมลงมา ไม่มีคนมาเที่ยว มีคนมาเที่ยวน้อยลง ทำให้เจ้าของของสวนสนุกแห่งนี้ต้องไล่พนักงานบางคนออก และพนักงานที่อยู่ต่อบางคนก็ต้องทำงานหนักขึ้น ทำงานเยอะขึ้น ทำงานหลายหน้าที่มากขึ้น หรือดีไม่ดี บางเดือนพนักงานก็แทบจะไม่ได้รับเงินเดือนเลย และในวันหนึ่งได้มีพนักงานที่รับหน้าที่ใส่มาสคอตในสวนสนุกแห่งนี้ ได้เข้าไปหานายจ้างเพื่อที่จะทวงเงินเดือนที่แล้ว เพราะเขาหิวและไม่มีเงินจะใช้จริงๆ แต่เขานั้นถูกนายจ้างว่าและด่า และก็เกิดขึ้นตามเดิม คือไม่ได้รับเงินเดือน ทำให้คนที่ใส่ชุดมาสคอตนี้ เขารู้สึกโกรธและเกลียดนายจ้างของเขาเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ทนทำงานต่อไป และไม่นานเขานั้นก็หิว และร้อนมากที่อยู่ในชุดชุดนั้นทำให้เขาออกไปนั่งพัก โดยที่ไม่ได้ถอดชุดนั้นออก และทำให้เขาเสียชีวิตในชุดนั้นในสวนสนุกแห่งนั้น และเมื่อนายจ้างของเขาได้พบศพ แทนที่จะนำศพไปดำเนินการตามแบบที่มันควรจะเป็น แต่นายจ้างคนนี้กลับเลือกที่จะนำศพไปเก็บไว้ในห้องเล็กๆ ในสวนสนุกแห่งนั้น และในภายหลังก็มีคนพบศพผู้ชายในมาสคอตนั้นจริงๆ และเมื่อตำรวจได้ชันสูตรศพแล้ว กลับพบว่าผิวหนังของผู้ชายคนนี้ถูกหลอมเหลวและติดกับชุดมาสคอต โดยที่ไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไร ทำให้ชุดมาสคอตนี้ไม่สามารถถอดออกมาได้ และตำรวจก็เลยตัดสินใจที่จะเผาศพของเขาโดยที่ยังอยู่ในชุดนั้น แต่แล้วก่อนวันที่เขาจะทำการเผาศพ ก็เกิดเรื่องมหัศจรรย์ คืออยู่ดีๆ มาสคอตตนนั้นก็ได้หายไปจากห้องเก็บศพที่เขาได้เก็บเอาไว้ และในไม่นานต่อมาในวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2018 ก็มีคนได้พบคอสตูมแมนยืนพร้อมกับจับร่างที่ไร้วิญญาณของใครสักคนอยู่ที่กลางถนน โดยเขาคาดว่า ศพหรือร่างที่ไร้วิญญาณที่อยู่กับมาสคอตหรือคอสตูมแมนก็คือนายจ้างของเขานั่นเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องราวชวนสยองของคอสตูมแมนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวอันชวนสยองขวัญของคอสตูมแมนหรือว่ามิสเตอร์มาสคอตนะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีข้อมูลหรือเรื่องราวที่ไม่ถูกต้องประการใด ก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องนะครับ และคลิปวิดีโอหน้า อยากให้นั่งเล่าเรื่องทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ นั่งเล่าเรื่องก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ